สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ลืมให้เลยนะคะ หวยน้องแมวนะ ทำธุระเพิ่งมานะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวน้องแมวให้ตัวนี้เลยค่ะ245นะคะ ไม่แน่อาจจะเบิ้ลนะคะ น้องให้2455นะ 2455เราฟันที่4554นะคะ นะอาจจะเบิ้ลนะคะวันนี้4554 42 24 25นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ใช่ไหมลูกที่ก้า หลับสบายเลยลูกวันนี้ อากาศน่าจะฝนตกใช่ไหมลูก ไม่กวนแล้วลูกนอนนะพักผ่อนนะลูกนะ นอนซะลูก หลับสบายขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนค่ะ245อาจจะเบิ้ลนะคะ2544 2455นะคะ บ๊ายบาย นะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดซื้อตัวไหนขอให้ได้ ซื้อตัวไหนขอให้โดนนะลูกนะ นะสเต็กนี่ก็ สุดยอดนะความเฮงนะเนี่ย สเต็กเนี่ยรูปหัวใจนะคะ ตัวนี้ เงยหน้ามาลูก มองกล้องหน่อยลูก นี่ยิ้มลูกยิ้ม ไหว้ลูกไหว้ ไหว้ลูกโหย ไม่เอาให้ไหว้ไม่ใช่ให้ กราบให้ไหว้ลูก ยิ้มลูกยิ้ม ยิ้มลูกยิ้มนี่ไง ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกแม่เอาไม่เป็นไรลูกแม่ไม่เป็นไร